พระแท้ก็คือพระอริยบุคคล ตั้งแต่พระโสดาบันขึ้นไปถึงพระอรหันต์นี้เรียกว่าพระแท้ แต่ถ้าพระที่ยังเป็นปุถุชนอยู่นี่ยังไม่บรรลุเป็นพระอริยบุคคลนี้ ไม่ได้เรียกว่าเป็นพระแท้เป็นพระที่กำลังศึกษาเล่าเรียน พระที่ยังไต่เต้าเข้าสู่ความเป็นพระแท้ต่อไป ฉะนั้นเราถ้าอยากจะเรียนรู้สิ่งที่ถูกต้องดีงาม ควรเข้าหาพระแท้กัน พระแท้นี้ก็หาได้ ถ้าเราศึกษาค้นคว้าอยู่ ส่วนใหญ่พระแท้ก็จะเป็นพระปฏิบัติ พระปฏิบัติธรรม เพราะว่าพระพุทธเจ้าก็เป็นพระปฏิบัติธรรม พระพุทธเจ้านี่เป็นพระป่าไม่ใช่เป็นพระบ้าน พระพุทธเจ้าบวชในป่าอยู่ในป่าตรัสรู้ในป่า นี่นะคือพระแท้ส่วนใหญ่จะเป็นพระป่ากันพระที่ปฏิบัติกฎธุดงควัตรและปฏิบัติกรรมฐาน อันนี้แหละจะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเราอยากจะหาพระแท้ดูที่ตรงนี้อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติของท่าน ที่เราเรียกว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบก็คือนี่แหละปฏิบัติกรรมฐาน คือหมั่นเจริญสติด้วยการบริกรรมพุทโธ หมั่นพิจารณาธรรมต่างๆอนิจจังทุกขังอนัตตา แล้วก็ปฏิบัติการอยู่แบบมากน้อยสันโดษ ด้วยการถือธุดงควัตรข้อต่างๆเป็นถือการบิณฑบาตเป็นวัตรฉันมื้อเดียวฉันในบาตรเป็นวัตรฉันมื้อเดียวอย่างนี้ อยู่ใช้ผ้าบังสุกุลใช้ผ้าหนึ่งชุดหนึ่งสำรับไม่ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมกับปัจจัยสี่ที่ศรัทธาญาติโยมมาถวาย นี่แหละคือวิธีการดูพระแท้อย่างหนึ่งก็ไม่ใช่ดูได้ชัดเจนนะ แต่ก็เป็นเป็นสัญลักษณ์ของพระแท้แล้วคือพระธุดงค์กรรมฐาน พระที่ปฏิบัติธุดงควัตร พระที่ปฏิบัติกรรมฐาน ใช้เวลาส่วนใหญ่ให้กับการปฏิบัติกรรมฐานคือสมถภาวนาวิปัสสนาภาวนา เดินจงกรมนั่งสมาธิ อันนี้แหละเป็นเป็นเครื่องวัด ของพระแท้ว่าเป็นอย่างไร แล้วพระแท้ส่วนใหญ่ก็มักจะไปอยู่ตามป่าตามเขากันจะไม่ค่อยชอบอยู่ตามบ้านตามเมืองกัน เพราะสถานที่ตามบ้านตามเมืองนี้มันไม่เอื้อต่อการเจริญ มรรคผลนิพพานนั่นเอง พระ พระที่ต้องการมรรคผลนิพพานพระที่ต้องการเป็นพระแท้ก็มักจะเลือกไปอยู่ตามตามป่าตามเขาไปอยู่ตามวัดป่าวัดเขา แล้วก็ไปเจริญธุดงค์กรรมฐานไปถือข้อวัดปฏิบัติธุดงควัตรต่างๆแล้วก็ งานก็งานกรรมฐานงานเจริญ ความสงบเจริญสตินั่งสมาธิทำใจให้สงบ แล้วก็เจริญปัญญาให้เห็นอริยสัจสี่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา นี่แหละคือเป็นเครื่องวัดพระแท้ว่าเป็นอย่างไร ถ้าพระที่ยังไม่ได้ปฏิบัติเหล่านี้เรายังไม่ถือว่าท่านเป็นพระแท้ได้